สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ปอยส่างลอง วิถี-ประเพณีสำคัญของชาวไทยใหญ่ วันนี้ผมขอพาท่านมาชมประเพณีตามวิถีศรัทธา อย่างงานปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้วที่สำคัญกับชาวไทยใหญ่ ถือว่าต้องทำให้ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ครั้งนี้จัดงานในวัดศูนย์กลางชุมชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ในนามชมรมชาวไตใหญ่สะท้อนแบบแผนดีงามเป็นเอกลักษณ์ครับ คนไทยใหญ่เชื่อว่าการบวชเณรหรือบวชลูกแก้วนี้ ได้รับอานิสงส์มากกว่าการบวชพระ ทั้งนี้ คำว่าปอย หมายถึงงานบุญงานฉลองงานพิธี ส่าง หมายถึงเจ้าส่าง คือสามเณรที่ภาคกลางเรียกขานกัน ส่วนคำว่าลอง หรืออลอง หมายถึงหน่อพุทธางกูร สภาวะที่กำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตสามเณร เด็กชาวไทยใหญ่หรือคนไต ไตหลง อายุราว 10 ถึง 14 ปี จะแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วด้วยสีสันจัดจ้านเหมือนสีลูกแก้ว จนทำให้เป็นที่มาของชื่อเรียกบวชลูกแก้ว เปรียบเสมือนเทวดาน้อยๆ ให้ดูสวยงาม มีสง่าราศีต่างจากเด็กทั่วไป แต่เดิมปอยส่างลองเป็นประเพณีที่จัดเฉพาะในหมู่ญาติมิตรของเจ้าภาพ เพื่อให้บุตรหลานได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จัดขึ้นประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี เพราะตรงกับช่วงปิดเทอม โดยชาวบ้านจะตกลงกันกำหนดวันนัดหมายให้ลูกหลานได้บวชเรียนพร้อมๆ กัน มีการประดับประดาผู้ที่จะบวชด้วยเครื่องประดับมีค่าอย่างสวยงาม และประกอบพิธีบวชตามวัดที่เจ้าภาพศรัทธา เป็นดั่งแก้วตาดวงใจและสูงส่งเทียบได้กับเทพบุตรตัวน้อย เมื่อเป็นส่างลองยามได้แต่งหน้าให้กับลูกชายวัย 12 ขวบ ในงานปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้วด้วยตัวเอง ก็นำความปลาบปลื้มมาสู่พ่อแม่ผู้ปกครอง รวมถึงญาติพี่น้องที่มาร่วมบุญ มีความเชื่อว่าจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ หากได้สละทรัพย์จัดงานบรรพชาสามเณรผู้บริสุทธิ์กายใจ ทำให้ชาวไทยใหญ่ยังสืบทอดประเพณีเก่าแก่นี้ แสดงศรัทธาต่อพระศาสนา ขบวนแห่ส่างลองเล็กๆ ที่พยายามคงรูปแบบดั้งเดิมให้มากที่สุด ทั้งธรรมเนียมแห่รอบโบสถ์สามรอบ ย้อนวันที่เจ้าชายสิทธัตถะขี่ม้านวนรอบเมืองก่อนเสด็จออกผนวช หรือใส่แว่นดำ ที่มีนัยถึงค่ำคืนไร้แสงสว่างก่อนเข้าสู่เพศสมณะ การแต่งกายสวยงามของส่างลอง ตลอดจนเครื่องไทยธรรม และคณะดนตรีกลองก้นยาวเอกลักษณ์ไทยใหญ่ให้จังหวะครึกครื้น ล้วนแทนความตั้งใจของพี่น้องไทยใหญ่ ที่มั่นในวัฒนธรรมดีงามของตน
တၢင်းသူမ်ႈလူႇၶၢမ်ႇၼႆႉလႆႈယူႇၶႃႈ။
แม้บวชลูกแก้วจะเป็นประเพณีของไทยใหญ่ แต่ศรัทธาในศาสนาทำให้ทุกกลุ่มคนมาร่วมงานบุญได้ อันหมายถึงการมีส่วนร่วมสืบทอดอายุพระศาสนา ดังนั้นปอยส่างลองเป็นพิธีบวชเอนตามความเชื่อของชาวไตหรือไทยใหญ่ ที่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่ พบกับผมใหม่กับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนล้านนา ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดี